สถาบันการเงินเขานำส่งข้อมูลอะไรบ้างให้กับทางกรมสรรพากร สวัสดีครับ วางแผนการเงินกับอาจารย์ปิงวันนี้ เราจะมาตอบข้อสงสัยที่มีคนสอบถามกันมาเป็นจำนวนมากเลยนะครับว่า สถาบันการเงินเขานำส่งข้อมูลอะไรบ้างให้กับทางกรมสรรพากร วันนี้เราก็เลยจะมานำเสนอรายละเอียดในเรื่องของการรายงานข้อมูลของบุคคลที่มีธุรกรรมทางการเงินเป็นจำนวนมาก และการรายงานข้อมูลเกี่ยวกับดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ที่สถาบันการเงินมีการนำส่งไปยังกรมสรรพากรกันครับ เริ่มต้นเรามาดูพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรฉบับที่ 48 พุทธศักราช 2562 กันนะครับ ได้กำหนดให้สถาบันการเงินและผู้ให้บริการเงินอิเล็กทรอนิกส์รายงานข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลที่มีธุรกรรมทางการเงินอย่างหนึ่งอย่างใดในปีที่ล่วงมาดังต่อไปนี้ครับ 1. ฝากหรือว่ารับโอนเงินทุกบัญชีในแต่ละธนาคารรวมกันตั้งแต่ 400 ครั้ง และมียอดรวมของธุรกรรมฝากหรือว่ารับโอนเงินรวมกันตั้งแต่ 2 ล้านบาทขึ้นไป 2. ฝากหรือว่ารับโอนเงินทุกบัญชีในแต่ละธนาคารรวมกันตั้งแต่ 3,000 ครั้งขึ้นไป ข้อมูลที่กำหนดให้สถาบันการเงินส่งนั้นได้แก่ 1. ข้อมูลเลขประจำตัวประชาชน ชื่อ นามสกุล 2. เลขที่บัญชีเงินฝากที่เกี่ยวข้องกับการฝากหรือรับโอนนั้น 3. จำนวนการฝากหรือรับโอนรวมใน 1 ปี 4. มูลค่าของการฝากหรือรับโอนรวมใน 1 ปี นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ ฉบับที่ 346 ซึ่งกำหนดให้ธนาคาร ซึ่งเป็นผู้จ่ายดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนเงินฝากนำส่งข้อมูลดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนเงินฝากทุกบัญชี ต่อกองเทคโนโลยีสารสนเทศกรมสรรพากร เพื่อประโยชน์ในการใช้สิทธิยกเว้นภาษีเงินได้ของผู้มีเงินได้ ทั้งนี้ดอกเบี้ยและผลตอบแทนเงินฝากที่จะได้รับยกเว้นไม่ต้องรวมคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังนี้ครับ 1. ดอกเบี้ยและผลตอบแทนเงินฝากทุกบัญชีรวมกันมีจำนวนทั้งสิ้นไม่เกิน 20,000 บาทตลอดปีภาษีนั้น 2. ชื่อบัญชีเงินฝากและเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรที่ใช้ในการเปิดบัญชีเงินฝากจะต้องเป็นของผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ได้รับประโยชน์จากดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนเงินฝากนั้น 3. ผู้มีเงินได้ไม่ได้แจ้งธนาคารซึ่งเป็นผู้จ่ายดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนเงินฝากมิให้นำส่งข้อมูลดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนเงินฝากให้กับกรมสรรพากร 4. เป็นดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนเงินฝากที่กรมสรรพากรได้รับข้อมูลเกี่ยวกับดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนเงินฝากนั้นจากธนาคารซึ่งเป็นผู้จ่ายดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนเงินฝากทั้งนี้ผู้มีเงินได้ที่แจ้งธนาคารซึ่งเป็นผู้จ่ายดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนเงินฝากเพื่อไม่ให้นำส่งข้อมูลเกี่ยวกับดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนเงินฝากให้กับกรมสรรพากรจะไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับก็คือว่าทางกรมสรรพากรนั้นเขาจะได้รับข้อมูลต่างๆในเรื่องของธุรกรรมที่เกี่ยวข้องของบุคคลที่มีการฝากหรือว่ารับโอนเงินรวมกันทุกบัญชีในแต่ละธนาคารตั้งแต่ 3,000 ครั้งขึ้นไปครับแต่ถ้าเกิดการฝากหรือว่าการรับโอนเงินนั้นมียอดรวมกันทั้งหมดตั้งแต่ 2 ล้านบาทขึ้นไปทางกรมสรรพากรเขาจะได้รับข้อมูลธุรกรรมที่เกี่ยวข้องของบุคคลที่มีการฝากหรือว่ารับโอนรวมกันทุกบัญชีในแต่ละธนาคารตั้งแต่ 400 ครั้งขึ้นไปครับ นอกจากนั้นทางกรมสรรพากรเขาก็จะได้รับข้อมูลในเรื่องของผลตอบแทนในเรื่องของดอกเบี้ยของบัญชีเงินฝากทุกๆบัญชีด้วยนะครับถ้าผู้ฝากไม่มีการแจ้งธนาคารไม่ให้นำส่งข้อมูลดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนเงินฝากไปยังกรมสรรพากรครับและนี่ก็คือข้อมูลรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการนำส่งข้อมูลของสถาบันการเงินไปยังกรมสรรพากรครับถ้าหากคุณยังมีข้อสงสัยใดๆหรือว่าอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการวางแผนทางการเงินก็สามารถที่จะฝากคำถามไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเพราะวางแผนการเงินกับอาจารย์ปิงอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนร่วมนะครับในการช่วยทำให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความมั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืนครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ